จะยกเรื่อง ที่ไป พบที่ เยอรมันมาให้ฟังเรื่องหนึ่ง พอไปเยอรมันหนนี้ มีเรื่องเล่า โยมที่ฟังไลฟ์สดอยู่ทาง ยุโรปอเมริกาที่อังกฤษ ที่ออสเตรเลียและทั่วโลกที่ลาวก็ดีเขมรก็ดี วันนั้น ไปที่วัด พุทธวิหาร ที่เมืองฮันโนเวอร์ โยมคนไทยเรานี่แหละเยอะ อาสามีฝรั่ง พาครอบครัวมา คนสุรินทร์นี่เยอะคนสุรินทร์ คนสุรินทร์คนขอนแก่นคนนครราชสีมาอุดรธานีกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ภาคตะวันออกมีทุกจังหวัด ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ลำพูนลำปางเชียงใหม่มีหมด โอ้ไปรวมกันอยู่ที่นั่น แล้วมีคนคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณเป็ดมาช่วยขับรถวัด พุทธวิหารที่ฮันโนเวอร์ เพราะว่าผู้ชาย หายากขับรถ ที่ฝรั่ง คุณเป็ดอาสาช่วยวัด ก็มาขับรถเอารถวัด ไปมารับอาตมาที่สนามบิน ทีนี้คุณเป็ด <coughs> เธอเป็นคนขอนแก่น <coughs> มาอยู่ที่ กรุงเทพแล้วก็ไปทำงานเยอรมัน แล้วก็ไป ได้กับสามี เป็นคนเยอรมัน ชื่อ เกตเลต เอกเนอร์ ตอนที่คุณเป็ดอยู่กับคุณเกตเลตเนี่ย คุณเกตเลตเป็นวิศวกรเป็นคนออกแบบ เป็นคนทำงานแบบ เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์นี่แหละ แต่ว่า คุณเกตเลตเนี่ยแกเป็นคนใจดีโยม เป็นคนใจดี ถึงจะถือคริสต์แต่ก็ไม่ว่า ภรรยาเป็นพุทธ คือก็ทำบุญตลอดสมมติ คุณเป็ดคุณจันจิลาเนี่ย เอกเนอร์ จะทำบุญตั้งต้นพระป่าไปช่วยวัดทอดกฐินพระป่าช่วยวัด แต่วัดพุทธไทยในเยอรมันก็ดีในสวีเดนก็ดีในยุโรป ในเยอรมันในสวีเดนในสวิสในฝรั่งเศส ในเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์พวกนี้ใกล้ๆบริเวณนั้น เขาก็จะตั้งต้นเขาก็จะรวมกันไปทอดผ้าป่าช่วยวัดซื้อที่ดินมั่ง สร้างวัดสร้างวาต่างๆ ทีนี้ก็ ทุกครั้งเนี่ย คุณเป็ดเนี่ยคุณจันจิลาเนี่ยจะบอกสามีว่าฉันจะทำบุญนะ คุณจะร่วมทำบุญก็ได้ตามเจตนา คุณ เก็ตเลยแกก็เลยร่วมทำบุญเลย ไม่ต้อง ไป แบบว่าฉันเป็นคริสต์ฉันไม่ทำอย่างนี้เขาไม่ว่าเลยเขาเต็มใจเลยเขาพกของเขา10 30 50 100 ยูโร200 ยูโรเขาก็ทำของเขา ต้นไปเป็นร่วมทำบุญถวายวัดทอดกฐินตามครับ อยู่ต่อมา แกก็ทำของเขาของแกอย่างเนี้ยเป็นประจำเลย อยู่ต่อมาเกิดอุบัติเหตุ มิสเตอร์เกตเลต เป็นมะเร็งอยู่ โอ้ หนักเลย เป็นมะเร็งกินตับกินปอด อยู่ต่อมาก็ป่วยหนักแล้ว คุณเป็ดคุณจันกีฬานี่ก็ดูแลอย่างดีแหละ ทีนี้ก็ ฝ่าย คุณเคสเล็กเนี่ยก็บอกว่า ผมจะถ้าจะมีชีวิตอยู่ไม่นาน แล้วก็ ฉันอยากจะ ออกจากร่างนี้เหลือเกินเพราะว่ามันทรมาน เป็นมะเร็งมันปวดโยม คุณจันจิลาก็ไม่รู้จะทำไง คุณเป็ดก็เลยบอกภรรยาเนี่ยว่า บอกสามีว่า ให้คุณทำอย่างนี้ คุณไม่ต้องอยู่กับร่างกายที่ร่างกายคุณป่วย คือร่างกายมันเป็นมะเร็งนะ ไปหมดเลยนี่ร่างกายมะเร็งมันกินไประยะ3ระยะ4หมดข้างใน คุณเป็ดบอก ในฐานะที่คุณเป็ดเป็นหัวหน้า พี่น้องไทยในยุโรป แกก็เลย บอกให้สามีเนี่ยคือคุณ เจเลนแฮกเลอร์ อยู่กับลมหายใจ โยมจำได้ไหมอยู่กับลมหายใจ คือคนเราเนี่ย เวลามันป่วยเนี่ยอย่างสมมติคนบ้านเราฝากไว้เลยตอนนี้ไม่ใช่ว่านี่จะมายกตัวอย่างมาเนี่ยเพื่อที่จะบอกให้ญาติโยมเอาไปใช้ ธรรมดาคนเราเนี่ยมันจะไปอยู่กับข้าวกับของกับเงินกับทองกับทรัพย์สมบัติ มันจะไปอยู่อย่างนั้น มันจะไปติดอยู่กับห่วงทรัพย์ห่วงข้าวห่วงของห่วงเงินทองห่วง ลูกห่วงหมูสารพัดห่วง ลองคิดดูตอนรอโรงพยาบาลเนี่ย เอาพ่อเอาแม่เอาตัวเองไปนอนโรงพยาบาล เอาแล้วพ่อแม่ตัวเอง เอาพ่อกลับบ้านเอาแม่กลับบ้านเห็นไหม มันห่วงบ้านใช่ไหม จิตอะพวกคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงคนนั้นคนนี้ นี่ไง จิตที่มันไม่อยู่นิ่งไง มันจะไปเกิดอีก ก็ตรงนี้แหละ เห็นไหมแล้วทีนี้เรามีกรรมเป็นของตัวเราเองเนี่ย สมมติใครมาสร้างให้เรา พุทธเจ้าบอก เราสร้างของเราเองอย่างยกตัวอย่าง พ่อไปได้แม่ เกิดลูกออกมาลูกตาบอด ถามว่า พ่อต้องการให้ลูกตาบอดหรือ ไม่มีไม่มีแน่นอน แม่ต้องการลูกเกิดมาออกตาบอดหรือ ไม่มี พ่อกับแม่เกิดลูกออกมาดันลูกมาตาบอดพ่อตาดีแม่ตาดีลูกตาบอดลูกปากแหว่งเงี้ย ลูกเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย ใครทำให้ล่ะ เห็นไหม พ่อก็ไม่ได้สั่งให้เป็นแม่ก็ไม่ได้สั่งให้เป็น แต่กรรมน่ะมันสั่งให้เป็น กรรมมันสั่งให้เป็น มันคงเป็นบุพกรรมร่วมระหว่างพ่อแม่และลูก นี่เราจะเห็นที่พระพุทธเจ้าว่ากรรมโยนิเรามีกรรมเป็นแดนเกิด ใครไม่ได้สร้างให้พระอินทร์พระพรหมเทพเจ้าที่ไหนไม่ได้มาสร้าง กรรมให้พวกเราเลย เราทำของเราเอง เราสร้างของเราเองเราจึงได้รับผลของเราเอง เนี่ย กรรมโยนิกรรมพันธุ กรรมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทุกวันเนี่ยเราทำกรรมเนี่ย ดีก็ตามกัลยาณังวาชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆไอ้นี่แหละที่ว่าเรามีกรรมเป็นทายาท ของใครของมัน ทำเองได้เอง นี่ ทำเองได้เองผลที่สุดมา เด็กตาบอดไม่ใช่พ่อทำแม่ทำแต่กรรมของตัวเองมีนี่คือการพิสูจน์ เรื่องกรรมแล้วยากมาก วิทยาศาสตร์ยังส่องไม่ถึง ในทุกวันเนี่ยคนเรามันหลงติดวิทยาศาสตร์เชื่อวิทยาศาสตร์ว่าวิทยาศาสตร์ ดีหมด และจนเราเห็นมนุษย์วิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้ ส่วนด้านดีก็มีส่วนด้านไม่ดีก็มี ส่วนด้านไม่ดีเยอะ การพนันออนไลน์ call center ขี้โลภขี้โกงฆ่าโอ้อยู่ที่ไหนเห็นข่าวไปหมด ข่าวไม่ดีทั้งนั้น นี่ก็เป็นสิ่งดีอีกตรงกันข้ามที่เราได้เห็นว่าอ๋อ ที่ญาติโยมมาวัดนี่ก็มาเพราะเทวดาติ๊กต็อก เห็นไหมอันนี้ก็ส่วนดีที่ญาติโยมเข้ามาวัดทั่วโลก ได้เห็นที่ข่าวที่วัดออกไป จะมาเทศให้ฟัง นี่คือส่วนดีแต่ที่นี่เรามาเทียบกัน ระหว่าง วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นลักษณะของธรรมะที่รักษาจิตวิญญาณ อย่างสมมติเรามีศีลอย่างเงี้ยเราไม่ฆ่าเราไม่ลักเราไม่ไปพฤติในกามเราไม่กล่าวเท็จ เราไม่กินสุราเมรัย รับรองกฎหมายไม่ต้องมีแล้วเพราะคนมันมีศีล นี่คือการประกาศศาสนาอย่างทุกวันเนี่ย อาตมาถึงบอกจะเน้นเรื่องนี้จะอธิบายเรื่องนี้ ให้โยมเนี่ยพากันสร้างแต่ ทานบารมีศีลบารมีภาวนา เพื่อให้จิตใจของพวกเราทุกคนเนี่ย ลบล้าง สิ่งที่คิดชั่วๆทำชั่วๆในใจออก เราจะได้ไม่คิดพูดทำชั่ว เรามาสร้างกรรมใหม่ เรามาดำเนินกรรมใหม่เหมือนเราให้ชีวิตใหม่แก่เรา ไม่ใช่ว่าจมอยู่กับสิ่งเดิมๆทีนี้ ย้อนกลับมา สมาธินี่ คุณเป็ดจันจิลาเนี่ย สอนให้สามี คุณอยู่กับร่างกายคุณอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะร่างกายคุณเนี่ย หมอบอกว่ามันเสียไปหมด ก็เสียปอดก็เสีย ลำไส้อะไรต่างๆระบบมันรวนหมดแล้ว เพราะมะเร็งมันกินไปทั่วแล้ว แล้วฝ่ายคน เฮ็ดเล็บก็ว่า จะให้ฉันอยู่ยังไงล่ะ จะให้ฉันทำยังไงล่ะนี่ไง ดีแล้วสมที่คุณเป็ดคุณจันจิลาเธอเป็นคนพุทธ ไปวัดเจริญภาวนา คุณอยู่กับลมหายใจให้ได้ บอกสามีเงี้ย บอกกับสามีเงี้ยคุณอยู่กับลมหายใจคุณอยู่ยังไง เอาความคิดของคุณเนี่ยความรู้สึกของคุณไปอยู่ที่ลมหายใจที่คุณหายใจเข้า หายใจออกเห็นไหม โอ้โห คุณเอดเลด แฮกเนอร์เนี่ยก็เลย เจริญดูลมสิ เห็นไหม เป็นคนคริสต์ไม่สนใจแต่ทำบุญนะ แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธพุทธนะ เขาก็ทำตามแบบภรรยาสอนเลย หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ ไม่รู้กุศโลบายของคุณจันจิลาคุณเป็ด เธอยอมให้สามีปฏิบัติกรรมฐาน เขาก็อยู่กับลมหายใจความเจ็บปวดเขาก็ลดน้อยลงน้อยลงจิตเป็นสมาธิตายไปเลยโยม เอา โอ้โหพอตาย เอาแล้วตายไปก็ จิตจะสงบมาก จิตของ คุณ เกตเล เฮกเตอร์สงบมากที่คุณเป็ดเล่าให้ฟัง หลังจากนั้นมาเนี่ย มันเกิดปัญหาตรงนี้นี่ มันเกิดปัญหาตรงที่ว่า บ้านที่คุณเป็ดอยู่มีลูกหนึ่งคน บ้านที่คุณเป็ดอยู่มีลูกหนึ่งคน สัญญามันทำไว้ตอนซื้อ สามีเนี่ยคุณเกตเลตเป็นคนทำ ธุรกรรมทั้งหลายเนี่ย ส่งสตังค์ไปทุกเดือนทุกเดือนแล้วทีนี้มันพอคุณแมกเนตแกตายเนี่ยเกตเลตแกตาย แกก็เลย คุณเป็ดแกไม่รู้ว่าเอกสารอยู่ที่ไหน สัญญาอยู่ที่ไหนมีอะไรอย่างเงี้ย เขามาทวงถามอะไรต่างๆเนี่ย เงินก็จะไม่หมดเงินจะไม่มีอะไรมันติดขัดไปหมดอ่ะ คุณเป็ดเธอทำยังไง ก็ไปเอาลูกสามีมาเลย เอาลูกคุณเกตเลย เอ็กเนอร์ เอามาตั้งเลย ตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยนี่ ตามที่โยมเป็ดแกเล่า ตั้งอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งอยู่ตรงหน้านี่ <laughs> แกก็พิเรนดีเหมือนกันนะโยม คุณเป็ดแกก็พิเรนดีตอนนี้ถ้าจะฟังไลฟ์สดอยู่น่าจะหัวเราะอยู่หน้าทีวีนั่นแหละ ปรากฏว่า แกก็พูดเลย
ชี้ที่ลูกสามี คุณเนี่ย ทำให้ฉันเดือดร้อนว่านะชี้อย่างเงี้ยชี้ไปที่ลูก คุณเนี่ยทำให้ฉันเดือดร้อน ตอนตายเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทำอะไรให้ฉันสักอย่าง เอาอะไรทำที่ไหนไว้ที่ไหนไม่รู้สักอย่าง เอกสาร อะไรทุกอย่างธุรกรรมที่ฉันจะรู้ฉันไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ บ่นนะร้องไห้ไปด้วยเยอะ นี่แหละบ่นเพ้อต่อหน้าลูก ได้เรื่องสิ ดวงวิญญาณของเธอเล่านะหรือเราบนเสร็จแล้วก็ เธอก็ไปนอน พอคุณเป็ดคุณจันจิลาไปนอน ปรากฏว่าใกล้รุ่งฝัน สามี แต่งตัวสวยงาม บริสุทธิ์เข้ามาในฝัน จูงแขนคุณเป็ด ออกจากเตียง ลงไปคือบ้านฝรั่งมันจะเป็น ห้องใต้ดินมันกันความหนาว มันจะมีชั้นล่างชั้นใต้ดินน่ะลึกสมมติระดับผิวดินเราเนี่ยมันจะมีลงไปอีกชั้นหนึ่ง ปรากฏว่า <coughs> สามีคุณเป็ดเนี่ย จูงแขน ไปดูแฟ้มเอกสาร ชี้ให้ดูเลยว่า นี่เอกสารทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้ ให้เธอไปเปิดดู อันนี้เอกสารซื้อขายบ้านหลังนี้อันนี้เอกสารที่ชำระเงินจะหมดวาระเงินธนาคารมีเท่าไหร่นี่ดูนี่ เสร็จแล้วก็สะดุ้งตื่นเลย คุณเป็ด ก็มานึกทบทวนในฝันเอ๊ะบอก พี่นี่ สามีเรามันมาหาเรานี่มันจะจริงจะเท็จ ลงไปใต้ดินเลยชั้นห้องเก็บของใต้ดิน ไปดูในตู้โยม แฟ้มที่มันวางเป็นอย่างเพราะว่าแกเป็นวิศวกรนี่ ได้แฟ้มอันนั้นจำได้ว่าแฟ้มอันนี้ ดึงแฟ้มออกมา เปิดดูโอ้มีนี่หมดสัญญาซื้อสัญญา อะไรต่างๆเนี่ยธุรกรรมทั้งหมดเงินธนาคารอะไรนี่อยู่ในนี่หมด คุณเป็ดโล่งเลยอ่ะ เนี่ยโยมเห็นไหม เรื่องนี้เรื่องจริงนะคุณจันจิราแกเป็นประธานชมรมชาวพุทธเยอรมันอยู่นะตอนนี้ ที่เอามาเล่าให้โยมฟังเนี่ย <coughs> จะเล่าว่า คนเราเนี่ยหนึ่ง ไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาใดถ้ามีจิตใจดีงาม จับเอาลมหายใจก่อนตาย ทำบุญโดยไม่ต้องที่ ไปให้คนอื่นบอกว่า คุณต้องทำเท่านี้นะ คุณต้องใส่เท่านี้นะไม่เกี่ยวเลย คุณจะทำก็ทำคุณเป็ดบอกสามีคุณสามีทำเลย ลงกระตังร่วมทำบุญปักต้นเองอย่างเงี้ย ถวายพระไตรจีวรอย่างนี้เธอก็เอาให้สามียกอโมทนาเห็นไหมสามีก็โมทนาฉันก็ขอโมถึงไม่ได้ไปวัดนะแต่ฝรั่งนี่มันจิตดีนะ ฝรั่งนี่ถ้าเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำจริงๆนะเรื่องอย่างนี้นะ แล้วมันน่าพิศวงตรงที่ว่า อาตมาเชื่อว่า คุณเกตเด็ดเนี่ย ตายในขณะที่ทำสมาธิ มันมีคำรับรองว่า เมตตาเนี่ยอานิสงส์เมตตาเนี่ย สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌนตินะปาปกังสุปินังนะปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติ เทวตาลักขันตินาสวาอคิวาวิสังวา ตถังวากมติตุวุถังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีตติ อสัมมุลโหกลังกโลติอุตลิงอัปปติวิจันโต กุปโกอุปโคโหโคมโลกุปโคโหติ แปลความเป็นไทย อานิสงส์เมตตา สุขังสุปฏิหลับเป็นสุข นี่นะข้อที่หนึ่งมันมี11ข้อในเนี่ย หลับเป็นสุขสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุชันติ นะ ตื่นเป็นสุขนะปาปกังสุบินังไม่ฝันร้าย มนุษย์สานังปิโยโหติเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์สานังปิโยโหติเป็นที่รักของเราอมนุษย์ทั้งหลาย เทวตารักขันติเทวดารักษาเมื่อเรานอนหลับนะ หรือเราตื่นอยู่ก็ดีไปไหนก็ดี เทวตารักขันติเทวดาย่อมคุ้มครองรักษา ไฟหอกดาบยาพิษนาสาวาอาคีวา วิสังวาสัตถังวานไฟหอกดาบยาพิษเหลนเหลาทำอันตรายไม่ได้ ขณะที่ทำสมาธิสมาธิมุขวันโนวิปสีตติ ขณะที่ทำสมาธิ จิตท่านนิ่งดิ่งลงในสมาธิท่านนี่ตัวนี้รับรองเหมือนคุณเกตเล็ต เหมือนคุณเกตเล็ตเขาเจริญสมาธิเพราะว่าอานาปานสติไง ดูลมหายใจเนี่ยเข้าออก เข้าออกเนี่ยก็เป็นสมาธิเลย จิตเป็นสมาธิสมาธิมุขวันโนวิปสีตติ เมื่อจิตเป็นสมาธิเนี่ย ย่อมได้สมาธิตามนั้น เจริญไปถ้าเจริญให้มาก พรหมโลกุปโกโหติ ถ้าเจริญสมาธิแบบเนี้ยตายไปถ้าบุญส่งแบบฤาษีหรือท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตายเจริญเมตตา ในจิตนะพรหมโลกุปโกโหติไปเกิดในพรหมโลกนน นี่คือเครื่องรับรองของพระพุทธเจ้าเมตตา11ข้อนะและหนึ่งในนั้นนะก็คือมุขวันโนวิปสีตติอสัมมุลโหกลังกโลติ เมื่อเวลาถึงเวลาที่ตายไป จิตเป็นสมาธิสมาธิมุขวันโนวิปสีตติ จิตเป็นสมาธิปุ๊บ คุณ เก็ตเด็ด แกทรงแกเจริญสมาธิแกมึงไม่ห่วงร่างไง เห็นไหม ประโยชน์ของสมาธิประโยชน์ของการเจริญกรรมฐานมันดีตรงเนี้ย อ้าว โยมตอนเนี้ย โยมลองคิดนะถ้าสมมติว่า ยุงมันกัดจี๊ดเนี่ย โอ้ยโกรธยุง ปับคอเลยเห็นไหม ตายมันห่วงขันใช่ไหม กลัวขันเจ็บใช่ไหม